Still in good health. Suda is an elderly lady. She's going to be seventy-four years old this March. She currently lives with her son, her daughter-in-law, and her granddaughter in Chonburi. Her husband has already passed away six years ago. Suda loves her granddaughter, Lily, very much. She looked after Lily since she's a baby. Although Suda is old, she is still in good health for her age and still likes to take care of her family. In the morning, she wakes up early to prepare breakfast for everyone. Then she likes to walk her granddaughter to the bus stop, where Lily catches her bus to work. Still in good health. ยังคงนะคะ อยู่ใน health ก็คือสุขภาพที่ดีนะ Suda is an elderly lady นะคะอ่าตัวสีแดงนะคะก็จะเป็นคำศัพท์ที่เชอรี่อยากจะให้เน้นเนาะทั้งความหมายและการออกเสียงเลยนะคะ สุดาเนี่ยเขา is เป็นนะ an elderly lady lady นะคะก็คือสุภาพสตรีที่ elderly เราหลีกเลี่ยงการเรียกคนนะคะด้วย old old ที่แปลว่าแก่เนาะอย่างคนที่ชราแล้วนะคะมีอายุมากแล้วให้ใช้แทนคำว่า old ด้วยคำว่า elderly elderly นะคะ elderly lady ก็คือสุภาพสตรีสูงวัยนั่นเอง คุณสุดาเป็นสุภาพสตรีสูงวัยนะคะ ท่านหนึ่ง an นะคะ มีความหมายเหมือน a แปลว่าหนึ่งนั่นเองนะคะ She's going to be seventy-four years old this March. She's นะคะ ย่อมาจาก she is นะคะ she is she's going to be ก็คือจะจะนะคะ จะมีอายุ seventy-four years old เจ็ดสิบสี่ ปี this March ในเดือน March มีนาคม this นี้นั่นเองนะคะ She currently lives with her son, her daughter-in-law, and her granddaughter in Chonburi. She หล่อนนะคะ ก็คือคุณสุดาเนี่ย currently ออกเสียงนะคะ currently มีความหมายว่าปัจจุบันนี้นะคะ ปัจจุบันนี้คล้ายๆกับ now นั่นเองนะคะ lives อาศัยอยู่กับ with กับนะคะ with th ออกเสียง with her son กับลูกชายของเธอนะคะอ่าแล้วก็ใครอีก her daughter-in-law in-law นะคะ daughter-in-law ก็คือลูกสะใภ้ daughter ลูกสาวใช่ไหมคะ in-law คำนี้ law แปลว่ากฎหมาย ลูกสาวตามกฎหมายก็คือลูกสะใภ้นั่นเอง and her granddaughter ใครเอ่ย granddaughter หลานสาวนะคะ หลานสาวเป็นแบบหลานยาย หลานปู่ หลานย่านะคะในรุ่นนั้นนะ in ชลบุรี ในจังหวัดชลบุรีนั่นเอง คุณสุดาอาศัยอยู่กับลูกชาย ลูกสะใภ้แล้วก็หลานสาวในชลบุรีนะคะ Her husband has already passed away six years ago. Her husband อ่ะ husband ก็คือสามี her ของหล่อนก็คือของคุณสุดาเนาะ has already passed away pass ปกติแปลว่าผ่านนะคะ แต่ pass บวกกับ away แปลว่าจากไปแล้วก็คือเสียชีวิตไปแล้วนั่นเองนะคะ มีความหมายเดียวกับ die ที่แปลว่าตายนั่นเองนะคะ already แปลว่าผ่านไปแล้วนะ six years ago หกปีที่แล้วสามีของเธอก็ได้เสียชีวิตไปแล้วหกเมื่อ หก ปีก่อนนั่นเองนะคะ Suda loves her granddaughter Lily very much. คุณสุดาเนี่ยเขารักหลานสาวของเธอที่ชื่อว่าลิลลี่นะคะ very much มากเลย She looked after Lily since she's a baby. She looked after look after นะคะ เติม ed ตรงนี้เราอ่านว่า looked looked ed ออกเป็นเสียงตัว t ในคำนี้นะคะ ed เนี่ยออกเสียงได้หลายแบบนะ หล่อนเนี่ย look looked after ก็คือดูแลนั่นเองนะคะ รวมกันแปลว่าดูแล look เฉยๆว่าดูนะ after หลัง <laughs> ดูหลังไม่ได้ต้องเป็นดูแลนะคะ เป็นสำนวนนะคะคุณสุดาเนี่ยเขาก็ดูแลลิลลี่ since ออกเสียงคำว่า since ตั้งแต่นะคะ she's a baby ตั้งแต่ she's หล่อน หล่อนในที่นี้หมายถึงน้องลิลลี่นะ a, a baby she's a baby ตั้งแต่ลิลลี่ยังเป็น baby อยู่เลย ตั้งแต่ baby ยังเป็นทารกอยู่เลย ฟูมฟักกันมา Although Suda is old, she is still in good health for her age and still likes to take care of her family. Although ถึงแม้ว่าคุณสุดาเนี่ยเขาจะแก่นะคะ she is still in good health หล่อนเนี่ยคุณสุดาเนี่ยก็ยัง still แปลว่ายังคงนะคะยังคง in good health อยู่ในสุขภาพที่ดีก็ยังสุขภาพดีอยู่ for her age นะคะ age ก็คืออายุสำหรับอายุเท่าเนี่ยอ่าสำหรับอายุเท่าของเธอเนี่ยนะคะ ก็ยังสุขภาพดีอยู่ and still likes to take care of her family แล้วก็ยังคง likes to take care take care นะคะ ความหมายมันใกล้เคียงกับ look after ก็คือดูแล แต่ก็ยังคงที่จะ like ชอบนะคะ ดูแล family ของเธอ her family ครอบครัวของเธอนั่นเอง In the morning, she wakes up early to prepare breakfast for everyone. In the morning ในตอนเช้าๆเนี่ย she wakes up early หล่อนก็ wakes up นะคะ หล่อนก็ wakes up นะคะ ตื่น Early เช้าเลยที่จะมา prepare prepare breakfast prepare แปลว่าเตรียมเนาะ เตรียมอาหารเช้า for everyone คำนี้นะคะ for ถ้ามันอยู่ในประโยคนะคะ พยายามออกเสียงเป็น for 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 อย่างนี้นะคะ breakfast for everyone อ่า เตรียมอาหารเช้าให้กับทุกทุกคน Then she likes to walk her granddaughter to the bus stop where Lily catches her bus to work. Then จากนั้นคุณสุดาชีหล่อนเนี่ยนะคะ ก็ชอบที่จะเดินนะ เดิน her granddaughter เดินไปกับหลานนั่นเองนะคะ พาหลานเดินไปนะ um, to the bus stop ไปยังป้ายรถเมล์นะคะ where ที่ซึ่งน้องลิลลี่นะคะ catches her bus เวลาจะขึ้นรถรถเมล์รถไฟ ก็จะใช้คำว่า catch ที่ปกติแปลว่าจับนั่นเองนะคะ catch เติม es เราอ่านเป็น catches catches นะในที่ที่ลิลลี่เนี่ยเขาจะขึ้นรถบัส to work ไปทำงาน Still in good health. Suda is an elderly lady. She's going to be seventy-four years old this March. She currently lives with her son, her daughter-in-law, and her granddaughter in Chonburi. Her husband has already passed away six years ago. Suda loves her granddaughter Lily very much. She looked after Lily since she's a baby. Although Suda is old, she is still in good health for her age and still likes to take care of her family. In the morning, she wakes up early to prepare breakfast for everyone. Then she likes to walk her granddaughter to the bus stop, where Lily catches her bus to work.
ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe หรือว่าทิ้งคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ หรือว่ามีตรงไหนที่จะติชม หรืออยากให้เชอรี่สอนนะคะ ก็คอมเมนต์กันได้เลยนะคะ วันนี้ครูเชอรี่ไปแล้วค่ะ Keep learning English guys. Bye.